ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและผู้ชมทุกท่านเลยนะครับสำหรับคลิปนี้มาต่อกันกับหัวข้อของรถยนต์ EV ติดดอยใน part ที่ 2 นะครับ โดยใน part แรกเราได้พูดกันไปแล้ว 4 รุ่นนะครับ ได้แก่ mg4 BYD Dolphin BYD atto 3 และ ora goodcat นั่นเอง ซึ่งถ้าใครยังไม่ได้ดูก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ที่ตัว i มุมขวามือบนเลยนะครับ ส่วนคลิปนี้จะมีรุ่นอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเลยดีกว่ากับหัวข้อที่มีชื่อว่ารถยนต์ EV ติดดอยที่ซื้อก่อนคุ้มก่อน แต่ซื้อทีหลังคุ้มกว่า คันแรกของคลิปนี้จากค่าย MG เหมือนคลิปที่แล้วเลยครับ และนี่คือ MG ZS EV นั่นเอง โดยเจ้า ZS EV คันนี้ก็ทำตลาดในเมืองไทยมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะ ก็ต้องบอกว่าสำหรับรุ่นแรกๆเนี่ยหน้าตาของมันจะไม่ได้ดู EV ไม่ได้ดูหล่อเท่อะไรแบบนี้นะครับ คือมันจะมีความเป็นรถยนต์สันดาปมากกว่านี้ละกัน ซึ่งหน้าตาเนี่ยจะใกล้เคียงกับตัว ZS เบนซินเลยนะ แต่ว่ามันก็เป็น EV นั่นแหละ โดยโฉมใหม่นะครับก็จะปรับเปลี่ยนหน้าตาให้ลุคมันดูเท่ ให้ลุคมันดูหล่อเหมือนกับรถ EV นะ แต่ถึงผมจะบอกว่ามันคือตัวใหม่ แต่ระยะการทำตลาดก็ประมาณ 2-3 ปีได้แล้วนะ หรืออาจจะมากกว่านั้นก็ได้ แน่นอนว่ามันก็รอการเปลี่ยนโฉมนะครับ ณ ปัจจุบันเนี่ยเห็นว่าไม่นำเข้าแล้วนะครับสำหรับ ZS EV เพราะว่าเปลี่ยนไปนำเข้าเป็น MG S5 EV แทนนะครับ ก็นั่นแหละตามยุคตามสมัยเนาะ โดยตรงนี้ถ้าเราย้อนกลับไปดูราคาของ MG ZS EV โฉมนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าในช่วงแรกๆเปิดตัวด้วยราคาที่ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะ โดยราคาหลังรับส่วนลดจากทางภาครัฐนะครับสำหรับ MG ZS EV รุ่น D จะอยู่ที่ 949,000 บาท ส่วนถ้าเป็น MG ZS EV รุ่น X จะอยู่ที่ 1,23,000 บาท แน่นอนว่าส่วนลดจากทางภาครัฐเนี่ยเยอะนะ 246,000 บาทเลยทีเดียวนะครับ เท่ากับว่าราคาเต็มๆของ MG ZS ทั้งรุ่น D และรุ่น X จะมีราคาแบบล้านกว่าบาททั้งคู่เลยนะครับ ซึ่งก็ถือว่าได้ส่วนลดที่เยอะมากครับ ตอนนั้นหลายๆคนก็แห่กันซื้อเลยก็ว่าได้ แต่มันจะคุ้มกว่าแน่นอนครับ ถ้าคุณซื้อเป็นคนสุดท้ายของประเทศไทย ด้วยราคาล้างสต็อกจากทางค่าย MG นั่นแหละครับ ZS EV รุ่น D จากเดิม 949,000 บาท เหลือเพียง 599,000 บาทเท่านั้น ส่วนถ้าเป็น ZS EV รุ่น X นะครับ จากเดิมอย่างที่บอกว่า 1,23,000 บาท จะเหลือเพียง 699,000 บาทเท่านั้น ซึ่งเจ็บปวดรวดร้าวนะ เพราะว่าราคาเนี่ยเรียกได้ว่าหั่นไปประมาณ 350,000 บาทเลยทีเดียว คือซื้อทีหลังสักปี 2 ปีเนี่ยราคาหายไปเยอะครับ หรือถ้าหากว่าคุณซื้อราคาเต็มๆไปก่อนหน้านี้ได้สักเดือน 2 เดือน ผมว่าเจ็บปวดแน่นอน ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีการลดราคาลงมาบ้างแล้วนะครับ ประมาณแสนกว่าบาท แต่มันก็ยังไม่ได้เจ็บปวดเท่ากับการลดราคาล้างสต็อกแบบนี้ ที่ทำเอาราคาตัวรถนั้นหายไปราวๆ 350,000 บาทเลยทีเดียว เรียกได้ว่าคนซื้อไปก่อนหน้านี้ไม่กล้าขายมือสองเลยทีเดียว คันต่อมาจาก Build Your Dream หรือที่หลายๆคนจะเรียกเขาว่า BYD และนี่คือ BYD Seal หรือน้องแมวน้ำที่หลายๆคนรู้จักกันกับตำนาน 1-100 3.8 วิ โดยเจ้า Seal คันนี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งในรุ่นที่ขายดีจากทางค่าย BYD นะครับ ด้วยความที่หน้าตาตัวรถนั้นโคตรจะหล่อเท่ มองผ่านๆคิดว่า Porsche Taycan รวมไปถึงฟังก์ชันของตัวรถก็จัดหนักจัดเต็มมาให้จึงทำให้ BYD Seal นั้นเป็นหนึ่งในรถที่หลายๆคนใฝ่ฝันเอาไว้ว่าถ้าฉันจะซื้อรถยนต์ไฟฟ้าสักคันหนึ่งคงต้องเป็นรุ่นนี้เท่านั้น โดยในช่วงที่เปิดตัวราคาก็ถือว่าวางมาได้ดีมากนะครับสำหรับ BYD Seal รุ่นเริ่มต้นอย่างรุ่น Dynamic จะมีราคาวางจำหน่ายอยู่ที่ 1,325,000 บาท ส่วนรุ่นถัดมานะครับจะเป็นรุ่นพรีเมียมมีราคาอยู่ที่ 1,449,000 บาท และรุ่นสุดท้ายจะเป็นรุ่น Performance มีราคาอยู่ที่ 1,599,000 บาท ซึ่งราคาที่กล่าวมาก็ต้องยอมรับว่าเป็นราคาที่ดีครับ หลายๆคนจึงตัดสินใจซื้อตั้งแต่วันนั้น โดยที่ไม่รู้เลยว่าถัดมาอีกปีหนึ่งเขาก็มีการปรับลดราคาลงมาเป็นแสน และถัดออกมาอีกประมาณ 2 ปี ก็มีการปรับลดราคาลงมารอบนี้เนี่ยถือว่าหนักเลยครับเพราะว่าราคาของ BYD Seal จากเดิมนะครับรุ่น Dynamic เนี่ยอย่างที่บอกว่า 1,325,000 บาทใช่ไหมครับเหลือ 999,900 บาทเท่านั้น เรียกได้ว่าหายไปหลายแสนเลยทีเดียว รวมไปถึงรุ่นพรีเมียมก็มีการปรับลดราคาเหมือนกันนะครับจากเดิม 1,449,000 บาท เหลือเพียง 199,900 บาทเท่านั้นและสุดท้ายรุ่น Performance เองก็มีการปรับลดราคาเช่นกันนะครับจากเดิมอย่างที่บอกไว้ข้างต้นนะครับคือ 1,599,000 บาท เหลือเพียง 1,199,900 บาทเท่านั้นครับเรียกได้ว่าราคาหายไปร่วม 400,000 บาทเลยทีเดียวจาก 2 ปีที่แล้ว ซึ่งต้องบอกว่าเจ็บปวดนะสำหรับคนที่ซื้อไปก่อนหน้านี้ เพราะว่าอยู่ดีๆราคารถของคุณนั้นก็ลดลงมาราวๆ 400,000 บาทครับ ซึ่งตรงนี้ถือว่าส่งผลต่อใจผู้ซื้อพอสมควรนะครับสำหรับคนที่ซื้อไปก่อนหน้านี้ ในช่วงที่มีการปรับลดราคาครั้งแรก ตอนนั้นเนี่ยก็ลดไปร่วมแสนบาทอยู่นะ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยหนักเลยนะครับ ถ้านับจากราคาข้างต้นเลยนะ ราคาตัวรถที่เปิดตัวเลยเนี่ยก็หายไปเกือบๆ 400,000 บาทได้เลยสำหรับน้องแมวน้ำทุกรุ่นย่อยนะครับ คันต่อมาขอขยับมาที่ค่าย Neta กันบ้างดีกว่า และนี่คือ Neta V2 นั่นเอง โดยเจ้า Neta V2 เนี่ยเป็นรุ่นต่อยอดของ Neta V โฉมแรกนะครับ ซึ่ง Neta V โฉมแรกนั้นต้องบอกเลยว่าได้รับความนิยมในไทยพอสมควรนะ ด้วยความที่หน้าตาน่ารักนะครับ เป็นรถ EV ที่จับต้องได้ราคาไม่แพงรวมไปถึงภายในกว้างนั่งสบาย และมีออปชั่นฟังก์ชันที่ดูดีเกินราคาไปเลยนะครับ ดังนั้นหลายๆคนก็เทใจไปให้กับ Neta V กันเยอะมากนะครับ ซึ่งเจ้า Neta V2 เนี่ยมันเป็นรุ่นต่อยอดไง คือหน้าตาเนี่ยมันอาจจะมีความคล้ายๆเดิมนะ แต่ถ้าเรามาดูกันรอบตัวรถนะครับ โดยเฉพาะด้านหลังนั้นต้องบอกเลยว่ามันมีความแตกต่างกันไปพอสมควรเลยครับ โดยส่วนตัวผมถ้ามองรูปร่างหน้าตา ผมชอบ Neta V2 มากกว่า Neta V โฉมแรก แถมราคาเปิดตัวก็ถือว่าใช้ได้ โดย Neta V2 รุ่น Light จะมีราคาวางจำหน่ายอยู่ที่ 549,000 บาท ส่วนถ้าเป็น Neta V2 รุ่น Smart นะครับจะมีราคาอยู่ที่ 569,000 บาท เอาจริงๆ ราคานี้สำหรับผมคือไม่แพง แต่ในช่วงหลังๆเองก็มีคู่แข่งมากมายก่ายกอง มันจึงทำให้ค่าย Neta เนี่ยก็เอากับเขาด้วยนะครับกับศึกราคาครั้งนี้ก็คือการปรับราคาของเจ้า Neta V2 นั่นเองครับ โดยการปรับราคาครั้งนี้ก็เรียกได้ว่าคนซื้อไปก่อนถึงกันหลังหักกันเลยทีเดียวครับ เพราะว่าส่วนลดสูงสุดเนี่ยราวๆ 120,000 บาทเลยทีเดียว ซึ่งราคา Neta V2 หลังจากปรับแล้วนะครับ ถ้าเป็นรุ่น Light เนี่ยจะมีราคาอยู่ที่ 429,000 บาทเท่านั้น และถ้าเป็นรุ่น Smart นะครับจะมีราคาอยู่ที่ 459,000 บาทเท่านั้นนะครับ ตรงนี้ Suzuki Celerio ถึงกับเกาหัวเลยนะครับ แบบว่าราคาแกลงมาชนกับฉันได้ยังไงเนี่ย โดยราคานี้นะครับก็เริ่มตั้งแต่ช่วงปี 2024 ที่ผ่านมาเลยนะครับ ซึ่งณปัจจุบันก็ยังราคานี้อยู่นะ เพราะว่าล่าสุดผมไปเดินงานมอเตอร์โชว์มา ก็เห็นราคาแบบนี้เต็มๆ 2 ตาเลยครับสำหรับใครที่กำลังมองหารถไฟฟ้าน่ารักน่ารักเอาไว้ใช้งานสักคันหนึ่ง ผมคิดว่า Neta V2 เนี่ยณวันนี้ก็ถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างน่าซื้อเลยนะ ถ้าหากว่าคุณไม่ได้คาดหวังอะไรมากมายกับบริการหลังการขาย คันสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ ขอเป็นรถเล็กๆ น่ารักน่ารักกันดีกว่า และนี่คือวูหลิงบิงโกนั่นเอง ต้องบอกเลยนะครับว่าสำหรับเจ้าบิงโกเนี่ย ก็เป็นหนึ่งในรุ่นที่ออกแบบมาเพื่อการใช้งาน ทั่วไปในชีวิตประจำวัน ขับไปจ่ายกับข้าว ขับไปทำงาน รับส่งลูกไปโรงเรียน แน่นอนว่าตัวรถนั้นไม่ได้เน้นในเรื่องของความเร็วความแรงอะไรมากมายครับ เคลมความเร็วสูงสุดไว้ที่ประมาณ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้น แต่ก็ยังดีครับที่มีการรองรับการชาร์จไฟทั้ง AC และ DC จึงทำให้ตัดสินใจง่ายขึ้น ถ้าหากจะซื้อเจ้าวูหลิงบิงโกคันนี้ โดยคู่แข่งสายตรงของมันเนี่ยก็น่าจะเป็น Neta V2 และ changan lumin หรือน้องง่วงที่หลายๆ คนรู้จักกัน แต่จากที่เห็นกระแสนะครับก็ต้องบอกว่าวูหลิงบิงโกนั้นค่อนข้างจะลำบากเลยทีเดียว เพราะกระแสไม่ค่อยจะมาทางนี้สักเท่าไหร่ โดยในช่วงแรกๆที่ผมจำได้นะครับก็มีการเปิดราคาคร่าวๆเอาไว้ ว่าน่าจะอยู่ประมาณ 500,000 ถึง 600,000 บาท ซึ่งในช่วงนั้นเนี่ยมีอินฟลูเอนเซอร์หลายๆท่านรีวิวนะครับแต่ว่ายังไม่ได้มีการบอกราคาแบบเต็มๆจนกระทั่งผ่านมาได้สักระยะครับก็มีการเปิดราคาของวูหลิงบิงโกคันนี้ โดยราคาในช่วงแรกของเจ้าบิงโกนะครับสำหรับรุ่นชาร์จไฟ AC เท่านั้นเนี่ยจะมีราคาอยู่ที่ 419,000 บาท ส่วนถ้าเป็นรุ่น AC และ DC นะครับจะมีราคาอยู่ที่ 489,000 บาทครับ อันนี้คือช่วงแรกนะครับ แต่ว่าสักระยะผ่านไปได้นิดหนึ่งนะครับ ก็มีการปรับราคาลงมาครับทำให้รุ่นชาร์จไฟแบบ AC เนี่ยมีราคาเหลือเพียง 419,000 บาท และรุ่นที่ชาร์จไฟ AC และ DC มีราคาเหลือเพียง 449,000 บาทเท่านั้น ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่ดีครับ ช่วงนั้นหลายๆ คนก็ตัดสินใจซื้อกัน แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ผมต้องบอกว่ากับการลดราคาเพียงเท่านี้ ผมไม่อาจเอามาใส่ในคลิปของผมได้หรอกครับ เพราะว่าล่าสุดวูหลิงบิงโกคันนี้มีการปรับลดราคาสำหรับรุ่นชาร์จไฟ AC นะครับ ลงมาเหลือเพียง 379,000 บาทเท่านั้นครับ และรุ่นที่ชาร์จไฟแบบ AC และ DC นะครับ จะมีราคาเหลือเพียง 49,000 บาทเท่านั้น ซึ่งต้องบอกเลยว่าราคานี้มันโคตรถูกเลยครับ แน่นอนว่าคนที่ซื้อไปก่อนหน้านี้ ผมว่าหลังหักดังเปาะ เพราะว่าตัวรถเปิดตัวยังไม่ถึงปีเลยด้วยซ้ำกลับกลายเป็นว่าลดราคามาตั้งหลายหมื่นบาทแล้วนะ แล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้หากคุณชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เอาไว้เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ และถ้าหากมีความคิดเห็นเพิ่มเติม หรือมีรุ่นที่อยากแนะนำเพิ่ม ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ด้านล่างนี้เลยนะครับ และแน่นอนนะครับว่ายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะสำหรับหัวข้อของรถยนต์ EV ติดดอย เพราะยังเหลืออีกหลายรุ่นที่ยังไม่ได้พูดถึง ดังนั้นมีอยู่แล้วครับสำหรับ part 3และ part 4แต่ว่าไม่รู้เมื่อไหร่นะ ส่วนคลิปนี้ตัวผมเองก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ